สำหรับในช่วง เก้า พฤศจิกายนไปนะคะ ดาวศุกร์โคจรย้ายเป็นมหาจักรนะคะ เป็นมาตรฐานโลดโผนไม่ธรรมดานะ บ่งบอกถึงเรื่องความสุดขั้วในเรื่องใดของแต่ละราศีในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะสำหรับชาวมังกรรับฟังต่อได้เลยนะคะสำหรับชาวกรกฎรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ สี่จุดห้าสี่ เป็นต้นไปนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ ดาวศุกร์นะเป็นดาวที่จะโคจรเป็นมหาจักรนะคะ ในช่วง เก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมนะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง หน้าที่การงานนะคะ ลูกหลานบริวาร การก่อเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะ เนื่องจากเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ไปเป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนวินาศนะ ก็คือเรื่องของการเกี่ยวข้องนะคะ ช่วงนี้การงานของชาวมังกรนะจะยุ่งยากวุ่นวายได้ เนื่องจากภพเรือนวินาศก็คืองานเบื้องหลังนะคะ งานเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะ หรือจะมีโปรเจกต์โครงการที่ต้องใช้ความพยายามทุ่มเทโฟกัสค่อนข้างมากนะ โดยเป็นช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือ เก้า พฤศจิกายนไปถึง ห้า ธันวาคม เป็นช่วงที่งานเหนื่อยงานยากกว่าปกติได้นะ เนื่องจากความเป็นมหาจักรก็คือต้องลงไปหยิบจับทำด้วยตัวเองนะคะ แก้ไขปัญหาหรือว่าคนอื่นทำมันก็ไม่เหมือนเราทำนะ ส่งผลให้หลายสิ่งนะจะต้องเสียเหงื่อเสียเวลานะคะ เสียเรื่องของการจัดการซึ่งต้องลงไปหยิบจับใช้เวลาในการจัดการจัดแจงสักระยะหนึ่งของชาวมังกรนะคะ ดาวศุกร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องปุตตะด้วยก็คือเรื่องลูกหลานบริวารเรื่องคนต่างวัยนะ ช่วงนี้งานของชาวมังกรนะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนกลุ่มเหล่านี้เยอะขึ้นนะ ไม่ว่าจะสัมพันธ์กันในเชิงกลุ่มทีมนะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องวนเวียนอยู่กับเรื่องของคนอายุน้อยกว่านะ ศักดิ์ต่ำกว่า หรือว่าแวดวงเด็กเยาวชนได้ ความเป็นมหาจักรก็คือเยอะขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษนะ บางท่านจะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องคนกลุ่มเหล่านี้ค่อนข้างมากนะคะ สำหรับดาวหลายดวงนะ จะไปรวมตัวกันอยู่ในภพลาภะด้วยสำหรับชาวมังกรนะ ถือว่าความเหน็ดเหนื่อยความผาดโผนช่วงนี้ในเชิงหน้าที่การงานความรับผิดชอบ ก็นำมาซึ่งเรื่องลาภผลของชาวมังกรด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองนะคะ เรื่องของความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงความหวังสิ่งใหม่ๆก่อเกิดขึ้นได้ เป็นช่วงที่โชคลาภของชาวมังกรมีลักษณะก้าวกระโดดได้เหมือนกันนะ เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ ก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่อง เสี่ยงโชคลงทุนเรื่องการเก็งกำไรนะ ช่วงนี้จะมีจังหวะพบเจอช่องทางนะคะ การได้กำไรแบบเก็บเล็กผสมน้อยนะ ได้เก็บเกี่ยวเงินทองหรือว่าลงทุนน้อยได้มากจากเรื่องบางอย่างได้ เนื่องจากเป็นสภาวะที่เรื่องของการใช้โชคใช้ดวงใช้ความน่าจะเป็นต่างๆนะ มาสัมพันธ์ในเชิงบวกกับชาวมังกรนะคะเป็นช่วงที่เรื่องของความหวังเกิดขึ้นได้ด้วย เนื่องจากความเป็นมหาจักรนะคะ ก็คือมีเหตุนะให้เกิดช่องทางนะคะ มีความหวังกับสิ่งใหม่นะ หรือว่าบางท่านเป็นเชิงเรื่องการก่อเกิดการคบหาความรักครั้งใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ ด้วยความที่ดาวศุกร์นะคะ มีกำลังค่อนข้างแรงนะ ช่วงนี้ก็จึงอาจจะมีการคบหาเชิงลับได้นะคะ การคบหามีความสัมพันธ์รวดเร็วนะ ในเชิงปุบปับฉับพลันนะ จากคนที่อยู่ทางไกลนะคะ หรือการคบหาในแบบไม่เปิดเผยได้ อาจหมายถึงการคบหาสมาคมทางการงานการค้า หรือการคบหาในเชิงความรักความสัมพันธ์ก็เป็นได้ทั้งสองแบบนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ เรื่องงานการต่างๆนะถือว่าจะขยับคืบหน้าก็คือ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ก็เป็นห่วงเวลาที่งานเหนื่อยงานยากงานสลับซับซ้อนนะคะ หรือหากเดินทางก็จะไกลมากหรือเยอะเป็นพิเศษนะคะ เรียกว่างานการก็จะกลับมาคืบหน้าคึกคักและได้รับผลด้วยนะในช่วงตั้งแต่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ เป็นช่วงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเหนื่อยนะ เนื่องจากช่วงที่ดาวอังคารนะคะ ก็เล็งลัคนาด้วยนะ มีกำลังที่เป็นนิดนะคะ บางทีมันเป็นเรื่องที่ อ่ะไม่อยากทำก็ต้องทำนะ ภาระหน้าที่ที่โยนมาให้แบกรับนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่อยากพักผ่อนนะ แต่ก็มีเหตุให้ต้องปฏิบัติภารกิจหน้าที่นะ เนื่องด้วยเป็นความรับผิดชอบนะคะ อย่างไรก็ตามชาวมังกรนะ จะมีเรื่องของดาวอังคารที่เล็งลัคนานะคะ ส่งผลกับเรื่อง อ่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายนะ ไม่ว่าจะทั่วๆไปนะคะ เดินเตะข้าวของฟกช้ำดำเขียวนะคะ บางท่านต้องระวังในเชิงขับขี่ยวดยานพาหนะ ชีวิตในช่วงนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆ เนื่องจากดาวอังคารก็โคจรมาเล็งลัคนาบางทีเรารู้สึกใจร้อนอยากให้หลายสิ่งสำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วนะคะ รวมทั้งก็จะอาฉุนเฉียวโมโหได้ง่าย อยู่ในสถานการณ์นะคะที่มีความขัดแย้งนะ ส่งผลให้เราต้องไปร่วมรับรู้นะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งในสังคมบางอย่างได้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะ เป็นช่วงที่เรื่องลาภผลและเรื่องของงานค่อนข้างลดผลไม่ธรรมดานะคะ ก็ขอให้ชาวมังกรนะได้กอบโกยเงินทองนะคะ โอกาสความสำเร็จนะ หรือแม้แต่เรื่องของการก้าวหน้าทางการงานแบบก้าวกระโดดที่สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วงนี้ก่อนสิ้นปีนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมังกรสั้นๆในช่วงที่ดาวศุกร์เป็นมหาจักรนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ดาวศุกร์โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ดาวศุกร์จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลและเรื่องพันธุของชาวกรกฎมีกำลังลดผลไม่ธรรมดานะคะ ในช่วง เก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมสำหรับดาวศุกร์นะคะ เป็นเรื่องลาภผลนะ เมื่อไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ช่วงเวลานี้จะได้ลาภได้ผลใดๆของชาวกรกฎนะ ถือว่าต้องเพิ่มความสามารถนะคะ พลิกแพลงเยอะขึ้นนะ อะไรที่เป็นเชิงยุ่งยากซับซ้อนนะ มาเป็นลาภผลนะคะ นอกจากนี้นะ บางครั้งมันหมายถึงมันมีช่องทางหาเงินหาทองช่วงนี้ส่งผลให้ต้องเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทนะคะ กับภารกิจบางอย่างนะ เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ได้เงินทองได้กำไรในช่วงนี้แบบก้าวกระโดดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยนะ ช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะ จะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนค่อนข้างมากนะ บางท่านเป็นเรื่อง รายจ่ายนะคะ บางท่านเป็นเรื่องภารกิจเกี่ยวข้องกับสมาชิกในบ้านในครัวเรือน บางท่านก็คือเรื่องของ การใช้บ้านใช้รถทำมาหากินช่วงนี้อาจจะมีจังหวะใช้จ่ายนะคะ หรือว่าซ่อมแซมบำรุงรักษาเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ต่างๆได้สำหรับดาวศุกร์นะจะอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะคะ และดาวพฤหัสโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนลาภะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งนะคะ ความเหนื่อยความยากนะ หรืออะไรที่เราทุ่มเทในช่วงนี้นะคะ บางทีก็ก่อเกิดเป็นลาภผลขึ้นมาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นความพยายามทุ่มเทในเรื่องการเรียนการสอบการเก็บตัวเพื่อแข่งขันนะคะ ช่วงนี้ฝึกฝนทำอะไรสิ่งที่ไม่เคยทำนะ ไม่ว่าจะเป็นทางการงานนะคะ หัดทำอะไรใหม่ๆ หรือเข้าสู่แวดวงแปลกๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะคะ ก็อาจจะได้ค้นพบช่องทางลาภผลการเงินจากเรื่องลู่ทางใหม่ๆได้ด้วย ความพยายามช่วงนี้นะคะ มีมากขึ้นนะ ถึงจะได้รับเงินเยอะขึ้นนะคะ รวมไปถึงอาจจะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎ กำลังทุ่มเทกับสิ่งใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการนะคะ งานอดิเรกความสนใจนะ หรือก่อเกิด ความหวังใหม่ๆนะ ส่งผลให้เรื่องความพยายามต่างๆช่วงนี้ก่อเกิดลาภผลเป็นความสำเร็จได้ด้วยนะคะ สำหรับในเชิงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ส่งผลได้เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้อยู่ในภพเรือนอรินะ เป็นช่วงที่เรื่องความรักอาจจะเป็นช่วงต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่นะคะ ชีวิตก็แยกย้ายกันไปทำงานนะ พบปะเจอกันน้อยนะคะ หรือว่าบางท่านจะมีเรื่องของอุปสรรคทางความรักการคบหาได้นะ อาจจะเป็นเชิงทัศนคตินะคะ หรือว่าเชิงระยะทางนะคะ หรืออยู่ใกล้กันก็มักเกื้อหนุนได้ไม่เต็มที่นะ เนื่องจากดาวความรักช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจังหวะที่ต้องพยายามมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับดาวโดยรวมนะ ช่วงนี้จะไปอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วยนะคะ ก็บ่งบอกเรื่องชาวกรกฎนะ เหนื่อยยากกับเรื่อง งานนะคะ เรื่องสิ่งใหม่ เรื่องการลงทุนรวมไปถึงภาระบุตรหลานบริวารนะ เป็นช่วงที่อาจจะเหนื่อยขึ้นยากขึ้นก่อนสิ้นปีนะคะ แต่ก็มีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนนะ หรือว่าได้ความสำเร็จที่นำไปต่อยอดนะ เกิดช่องทางหาเงินใหม่ๆได้ด้วยเหมือนกันนะ เรียกว่าเป็นช่วงเหนื่อยแล้วก็จะมีเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลเกิดขึ้นจากความทุ่มเทในช่วงนี้นะคะ สำหรับเรื่องเงินทองของชาวกรกฎนะคะ ถือว่าก็จะโดดเด่นตามความเหนื่อยนะ ก็คือในช่วงหลังวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปนะคะ จะมีความโดดเด่นทางการเงินเกิดขึ้นนะ เนื่องจากดาวการเงินนะคะ ก็จะเข้าไปรวมอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วย ดังนั้นเรื่องของการลงมือทำนะ ในช่วงที่ผ่านมาบางทีเหนื่อยมากขึ้นนะคะ ยากขึ้น แต่เงินทองยังไม่มานะ หรือว่าบางอย่าง ต้องแบกรับหน้าที่นะ บางทีทำงานโหลดกว่าปกตินะคะ ต้องหยิบจับทำหลายสิ่งนะ แต่ว่าเงินทองยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ก็จะได้มาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ที่จะมีดาวการเงินโคจรเข้าสู่ภพเรือนแห่งเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนไปนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะ ก็ต้อง พยายามมากขึ้นนะ กับเรื่องเงินทองเรื่องลาภผลรายรับรายได้ต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่ ความเป็นดาวมหาจักรก็คือกว่าจะได้มามันต้องลงมือบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะตามตำรานะคะ ดังนั้นชาวกรกฎที่มีความเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นนะเหนื่อยขึ้นยากขึ้นกับสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะ ช่วงนี้ก็สู้ให้เต็มที่นะเนื่องจากหลายสิ่งนะคะ ก็มีแนวโน้มจะได้หยิบจับรับผลลัพธ์นะหรืออะไรที่ก็เกิดในเชิงบวกกับสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องของการลงทุนหรือแม้แต่เรื่องภาระเลี้ยงดูลูกหลานบริวารนะที่พอจะพึ่งพาพึ่งพิงได้บ้างนะในช่วงครึ่งเดือนหลังโดดเด่นในหลายสิ่งของชาวกรกฎนะคะเป็นช่วง เก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมนะคะที่ชาวกรกฎก็มีจังหวะก้าวกระโดดในเชิงการเงินได้หยิบจับรับเงินก้อนจากเรื่องความเหนื่อยความพยายามการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะขอให้สิ่งใดที่หวังนะคะที่อยากให้สำเร็จช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่ทุ่มเทสำเร็จสมดังตั้งใจในช่วงก่อนสิ้นปีทุกท่านนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ